สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วในคลิปประมูลหวย ในคลิปหวยประมูลกองสลาก เจ๊แดงกินอันนั้นอยู่ กินอัน กินยา กินยาวิตามินซี หนึ่งเม็ดเท่านั้น หนึ่งเม็ดเท่านั้นเวลาใดก็ได้เนาะ เพราะว่าวิตามินซีมีหนึ่งพันมิลลิกรัม กินแก้ว่าบ่ให้ บ่บ่ให้อั่นเป็นหวัดเป็นไข้ให้ภูมิต้านทานเราสูง ให้ผิวพรรณดีช่วยเรื่องผิวพรรณ ช่วยเรื่อง อิหยังล่ะสุขภาพ บ่เป็นหวัดบ่เป็นไอบ่เป็นไข้บ่เป็นจามง่ายต้านภูมิคุ้มกันของ โรคภัยเนาะค่ะ หวยประมูลกองสลาก ได้โอกาสมาลง รอบแรก เพิ่นได้มาสี่งวด แล้วถูกเบิดทั้งสี่งวดเพิ่นว่า เจ๊แดงได้มาสองงวด ได้มางวดที่ออก แปดเก้าเนาะค่ะ เพิ่นแบ่งบนแบ่งล่างข้างบน ห้าข้างล่าง เก้าแปด แต่ว่ามันออกแปดเก้าบน เนาะก็เลยบ่ถูกพองวดบางหนึ่งนั่นเพิ่นเลยบ่แบ่งมาเพิ่นว่าตุเจ้านี่บ่ฉลาดซื้อเอาซื้อทั้งบนทั้งล่างตัวเพิ่นว่าก็กลับตัวพร้อมเพิ่นว่า ก็เลยมาซื้อ เก้าห้าศูนย์ห้าแปดเก้าแปดศูนย์แปด อืม ก็ซื้อตัวกลับไว้นำ ก็เลย เข้าตรงๆค่ะศูนย์ห้าเนาะ เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดงก็เว้าทุกคลิปล่ะค่ะ เพื่อท่านผู้ชมลืมบางคนว่ากดเพิ่นกดเป็นทุกคนน่ะบ่เป็นเด้ค่ะบางคนก็ยังบ่เป็นกดติดตามกด เจ๊แดงคือบ่เห็นเจ๊แดงจักเที่ยบ่กดบ่บ่เห็นแล้วเก็บบ่กดติดตามเนาะ แล้วก็ YouTube เท่านั้นเนาะค่ะกดติดตาม YouTube เจ๊แดงตอนนี้เฟซก็ไปหลายหลายเฟซเขาเจ้าดูดดูดดูดจากคลิปของ YouTube นี่ไปลงเป็นช่องของเขาเจ้า ซึ่งไม่ใช่เจ๊แดงเนาะเจ๊แดงมีทางเดียวก็คือ อันเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆช่องเดียวนอกนั้นก็เจ๊แดงคนเดิมเจ๊แดงอีหยังให้หวยหลายอย่าง แต่ว่าจริงเจ๊แดงจริงๆนะอยู่ที่ YouTube ช่องจริงๆเนี่ยประจำอยู่ที่ YouTube ค่ะ เนาะ ก็กดไลค์โป้มือสุดมันจะมีตัวเลขเยอะๆแล้วก็กดติดตามกระดิ่งมันก็จะขึ้นมา ถ้าท่านไปอยู่ทางนั้น ถ้าแชร์ทางเฟซก็บ่บ่ต้องแชร์หรอกค่ะ <laughs> นะ ทางเฟซไม่ต้องแชร์หรอกเพราะว่าไม่ใช่ของเจ๊แดงไม่ใช่ช่องเจ๊แดงเนาะ ช่องแชร์ช่องทาง YouTube ดีกว่าโทษ โทษแชร์ออกทางเฟซก็ได้แชร์ออกทาง Messenger ก็ได้แชร์ออกไปทาง ไลน์ ก็ได้กดคำว่าแชร์อยู่ตรงกลางนี่มันขึ้น ไลน์ เท่ากับกดไปที่ ไลน์ ก็กดส่งมันที่ขึ้น Facebook ก็กดไปตรง Facebook ก็กดส่งเนาะค่ะเนาะ ก็ให้แชร์แบบนั้น กดที่คำว่าแชร์อยู่ใต้ใต้คลิปเพชรเจ้แดงมันจะมีคำว่าแชร์อยู่ อันของ YouTube ของ YouTube ดินี่ เนาะ โอ้ยแต่มัน ให้เว้าให้เข้าใจซั่นดอกว่า ผู้ผู้บ่ฮู้ก็มีค่ะ คนที่เคยเล่นแล้วฉลาดแล้วก็ขอโทษขออภัยเพิ่นว่าเป็นทุกคนมันบ่แม่นค่ะ คนเฒ่าคนแก่ก็บ่เป็นเนาะค่ะ นะ เพิ่งจะเข้ามาเล่นใหม่ก็กดหยังบ่เป็นกดกดไลค์ยังบ่เป็นเบิ่งเจ้แดงซื่อๆก็มีเขาเจ้าก็ว่าเนาะ สบู่มาใหม่ ใหญ่ใหญ่จนคับคับกล่องค่ะ รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ รุ่นต่อไปก็สิน้อยค่ะ เนาะ จนใส่ยากจนติดบ่ได้พุ่นล่ะอ่า เจ้าก็ติดกาวมาให้เนาะ นะ เต็ม ร้อยห้าสิบกรัมเนาะ แต่ก่อนมันร้อยสามสิบกรัมหนึ่งมันเฮ็ดกล่องใหญ่มาให้โอ้คุ้มค่าถ้าผู้ใดได้ล็อตนี้เนาะล็อตนี้มีพันก้อนเท่านั้นเนาะค่ะสั่งจองได้รีบเร่งเร็วไวจัดไปในชุดเดทไนครีมเดย์ครีมพร้อมสบู่ แล้วก็แคลเซียม กับอันชุดหนึ่งนี่ก็จัดโปรลดราคาตัวลมหนาวอยู่ คาดว่าเนี่ยจะปลายเดือนกันยานี่ปลายเดือนตุลานี่แหละค่ะ ให้ท่านถูกหวย วันที่สิบหกก่อนแล้วก็ค่อยจะปิดโปรนะคะเนาะ จะปิดโปรภายในเดือนธันวานี่แหละก็รีบเก็บเงินเก็บทอง แล้วก็รีบสั่งจอง ก่อนสิปิดโปรเราจะไปขึ้นราคาอยู่ที่พัน พันสามเหมือนเดิมเนาะค่ะ ยาตาเราก็เอามาให้ท่านผู้ชมสี่เก้าเก้าก็ห้าห้าร้อยเท่าบวกค่าส่งพอดีเลยหนึ่งบาทเนาะค่ะเนาะ หนึ่งบาทให้ค่าส่งค่าค่ากล่องเฮาค่ากล่องเฮาก็แพงด้วยค่ะกล่องละห้าบาทกล่องละสามบาทเนาะ ค่าจัดส่งก็แพงค่ะ เพราะว่าเฮาส่งด่วนทุกชิ้นส่วนค่ะ ส่งด่วนให้หมดเลย เนาะค่ะ สินค้าเฮาทั้งส่งด่วนทั้งเก็บปลายทางค่ะ ทุกอย่างทุกชนิดไม่ว่ากาแฟไม่ว่า ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับความสวยความงามมีหมดค่ะ มีคอลลาเจน มียาสีฟัน มีกาแฟ อร่อยอร่อยอีหยังมีความอร่อยเจ๊แดงเอามาให้เบิดเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งหวยนำกันเว้าโดนหลายเพิ่นสิ นายเนาะแต่เพิ่นก็นายอยู่แต่ เพิ่งเบื่อเจ๊แดงเด้อค่ะเด้อเอาหวยมาฝากมาต้อน อดทนซา เอาสากล อะไรท่านไม่ได้มาง่าย ๆ มันก็จะไม่มันก็จะไม่ยั่งยืนนะคะได้มายากจักหน่อยมันก็สิทน นี่คืองวดก่อนค่ะ งวดก่อนเพิ่นก็ให้มาเก้าห้าศูนย์ห้า เก้าแปดศูนย์แปดเนาะ เจ๊แดงก็มาเฮ็ดกลับเอาเองค่ะห้าเก้าห้าศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์ก็มากลับเอาเองติดเก้ากับศูนย์เนาะ ติดเก้ากับศูนย์ เก้าบ่มา มาแต่ศูนย์ แม้ถ้ามันมาเก้าห้ามันก็ต้องมาเก้าแปดเนาะค่ะ วันนี้มาศูนย์ห้าก็เลยมา ศูนย์แปด แปดศูนย์ห้าตึกนำกันทั้งเบิดเด้อเนี่ย แปดศูนย์ห้าแล้วก็เพิ่นมามื้อสุดท้ายมาให้ห้าหกกับห้าห้า เจ๊แดงก็บ่ได้ลงดอกมาเสริมให้ วันนี้ได้ตัวใดไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม กว่าสิได้หวยชุดนี้มากะ เมื่อยใจอยู่ที่ก็เมื่อยเมื่อยมีปัญหา มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง เจ๊แดงคือจั่งหวยไม่มีที่มาล่ะเลขเขาถูก พอถูกแล้วก็มีการโลภมากอยากได้เงินได้ทอง อันนี้ก็คือกันค่ะ เลข เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นก็อยากได้เงินอ่ามาขายต่อ อืมคันจะแต่ว่าก็ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ คันเราเอาไปทางอื่นก็ ว่ามันถูกก็อยากได้แต่ว่านี่เพิ่นก็เอาแพงแพง เอาเป็นแสนค่ะ แสนหนึ่งนี่สิให้สิบงวดเพิ่นว่านั่นนะ โอ้ย บัดนี้ผู้ให้ก็ให้ไปแล้ว เจ๊แดงก็จั่งว่างึดหลายให้ไปได้จั่งใด เงินเป็นแสน จะกล้าได้จั่งใดคือให้มันถูกมาเก็บเอาโลดมันถูกมาเก็บเอาโลดใครอยู่ เงินแสนก็ได้สิบงวดก็ให้งวดละหมื่นละหมื่นเจ้ามาเก็บเอาโลดว่าแต่ข้อยถูก อันนี้เอาไปเงินไปก่อนแล้วแสนหนึ่งจั่งสิได้ตัวเลขนี่นะผู้กล้าให้กล้าจั่งใดบ่ได้ก็บ่เอาหัวห่ามันล่ะว่าซั้นน่ะ เพิ่นก็เสียยอมเสียเงินไปจั่งจั่งใดเนาะเราก็มีส่วนร่วมส่วนช่วยคือกันดอก เจ๊แดงก็ว่าสิส่งช่วยเพิ่นงวดละหมื่น แล้วคันมันถูกดู๋ดู๋สิขึ้นหน้าบ่ถอยอีกซะ นี่ล่ะความโลภของคนเฮ็ดให้หวยบ่ถูกก็มีเดะเห็นบ่หวยไม่มีที่มาไม่ถูกน่ะ โตเพิ่นน่ะบ่หวังจะเอาเงิน แล้วแต่สิให้เพิ่นบ่เรียกร้องเพิ่นก็บอกลูกศิษย์เพิ่นอยู่ว่า ห้ามเรียกเงินเด็ดขาดแต่ลูกน้องเพิ่นก็มาเอาเงินนำเจ๊แดงซุงวดซุงวดบ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อยในค่านั้นค่านี้ค่าน้ำมันเดี๋ยวค่าไก่ค่าบวงสรวงค่านั้นค่านี้เรียกเอาเงินตลอดทั้งที่ เจ้าของนี่บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกบ่ได้บวงสรวงบ่ได้อิหยังเพิ่นเฮ็ดเบิดหมดซุอย่าง เรียกเอาเงินนี่มันบ่มีความซื่อสัตย์หวยมันบ่เข้าอยากเจอโตเพิ่นเดะจะบอกว่า ก็เพราะ เพราะคนกินค่าคายไปก่อนมันเลยบ่เฮ็ดให้บ่ถูกเนาะ นี่ อันนี้ก็หวั่นใจคือกันเด้ค่ะท่านผู้ชมหวั่นใจคือกัน เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันบัดนี้ หวั่นใจเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้คือตัวกลับเนาะอันนี้เพิ่นกลับมาให้เรียบร้อยเด้อค่ะ สามหกกับหกสามเพิ่นกลับมาให้ที่จริงมันจะมี
นั่นคือแล้วคนตรงนี้คนตายนี่นี่
เฮียนตุตีมั้ง
ผู้ใดตายผู้นี่
ตุตีเต้าตาย คันแม่น
มันต้องมีคนตายกันนี่คือ
ตีเฮียนแม่จ้อยแม่ ค่ะท่านผู้ชมก็มีเสียงดังบังกะโพกเช่นใจว่าว่าเสียงหยัง นี่คือสองหกเพิ่นย้ำมาเพิ่นย้ำมาสองเที่ยว่าให้ซื้อสองหกแต่ว่า นี่ก็สามหกหกสาม ที่จริงเจ๊แดงมักหกสามกับหกสี่เนาะ หกสามหกสี่ ค่ะ แต่ว่าหกสี่นี่อย่าซื้อเซียนบอกว่าโอ้หกห้านี่เซียนทั้งหลายบอกว่าบ่ซื้อบ่มานำกันหกห้าห้าหกบ่มานำกันว่าซั่น เซียนทั้งหลายเด้นี่ บรรดาเซียนทั้งหลาย แล้วก็
ตาย
คนผู้เสียอายุ แล้วก็ สองหก เพิ่นย้ำมาสองครั้งว่าให้สองหก แล้วก็สามหกกับหกสามนี่เพิ่นให้มาเองที่จริงสิมี สิมีสี่ตัวคืองวดก่อนเนาะสองหกสามหก หกห้าหกสี่ ทีนี้มันมีตัวกลับมานำมันก็เลยรวมเป็นห้าตัวเจ๊แดงก็เลยมากลับ มาทำการกลับ หกสี่กลับเป็นสี่หกหกห้ากลับเป็นห้าหก หกสองหกกลับเป็นหกสองเนาะค่ะ กลับไว้แน่นิดหน่อยกันพลาดเนาะค่ะ แต่จริงๆเนี่ยให้สองหกแต่เซียนทั้งหลายบอกเจ๊แดงว่า หกสามตัวเดียวเจ๊แดงเอาหกสามตัวเดียว อืม บัดเซียนใจยาว่า จ้างก็บ่มา หกสาม ดับขาดเบิด คันอยากเสียเงินซื้อรถเพิ่นว่าเสียบ่เสียก็ซื้อไปแล้วค่ะ เนาะ บ่เชื่อไผทั้งสิ้นดอกดับ เห็นบ่หลายคนแล้วเด้ดับพวกเซียนใหญ่ๆนี่สองปียังไม่หลุดนะเจ๊แดง บัดเจ๊แดงซื้อแล้ว ตัวดับออกบัดนี้เจ้าหนึ่งก็ว่าไม่เคยหลุดเลยสักงวดสี่ห้างวดสี่ห้านั่นของแม่อีหยังของแม่เพชรบูรณ์ สี่ห้าดับขึ้นตัวเลขเลยสี่ห้า มันออกสี่ห้างวดก่อนเนี่ยอ่า ตัวเซียนไชยางวดก่อนก็ดับสามสองเลขหวยไม่มีที่มามันออกสามสองเนาะเพิ่นให้มาสามสามสองกับสามสองไหมหกสามสอง เจ๊แดงก็ว่า สามสองบอก เอฟ ซี ไปเซียนไชยา ดับทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่าง เออเซียนบัดนี้ เอฟ ซี เลยบ่ซื้อนำ เอฟ ซี ก็เลยบ่ได้เงินนำงวดจะออกสามสองมีเจ๊แดงได้ผู้เดียวเนาะ เอาก็ขอให้ท่านรวยๆถูกหวยไปนำกัน พิจารณาเป็นแนวทางบ่มีเขาว่างทุกตัวเลขแล้วค่ะแต่ว่าเขาสิถ่วงน้ำหนักไว้ที่ตัวไหนมากที่สุดแค่นั้นเองงวดนี้หกมาแห้งค่ะ หกมาแรงมาก ระวังสิปีนเป็นเก้าเด้อก็หวั่นๆใจอยู่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันกับหวยประมูลกองสลากเนาะค่ะ สิ้นสุดการรอคอยได้แล้วนะคะรีบหาซื้อจับจองลอตเตอรี่ไว้ก็ขอขอบคุณค่ะที่ สนับสนุน J Dang โดยการดูให้จบนะคะจะได้รู้เรื่องราวความเป็นไปก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะถูกหวยรวยๆไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ